นี่เอาใหม่ตามบทถ้าฉันถามพวกเธอต้องบอกว่าน่ารักแล้วก็กรี๊ดอย่างนี้เอาใหม่นะเฮ้ย5 4 3 2น้อยน้องๆน่ารักมากเลยค่ะน้องๆคู่นี้น่ารักไหมคะแฟนคลับ เขาเป็นพี่น้องกัน แฟนอยู่นี่ ตัวเอหล่นชื่อหล่นอีกแล้ว น่ารักมากพี่เดี๋ยวน่ารัก เดี๋ยวค่ะลำดับต่อไปทำอะไรกันดีคะ เฮ้ยใครกลับบ้าน ใครกลับบ้านไม่ได้นะเฮ้ย แต่งหน้านานนะ นี่มาเช้ามาช้าไปรอบนึงนะ นั่งก่อนเดี๋ยวลำดับต่อไปเราให้น้องนั่งพักก่อนเนอะเพราะเมื่อกี้น้องร้องเพลงไปตั้ง ใช่แล้วฉันบอกเลยว่าไม่มีใครเอาน้ำให้น้องมากินสักแก้วหนึ่งเลย อ้าวเงียบอีกแล้ว ห้ามปล่อยพิธีกรเงียบใช่ปะเดี๋ยวมันไปต่อไม่ถูกเพราะเรางานนี้เราสคริปต์สด เล่นสด ขอน้ำหน่อยค่ะ ใครถ่ายรูปคู่เก็บรูปคู่ตอนนี้เลยนะคะ พวงมาลัยไปไหนหรอวะ โอ้เก็บพวงมาลัย
ตับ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  อันนี้มันวันเกิดหรืออะไรอะพี่
เนี่ย วันเกิดไงนี่เป็นมาลัยศักดิ์สิทธิ์นะรู้เปล่าเออจริง มันคันใช่ไหมลูก มันคันมากว่าเมื่อเช้าพี่โดนแขวนทั้งวันเลยใส่เองอีกแล้วพักก่อน
แต่พี่ก็ชอบไหมฮะ
ไม่นะนี่ไม่เรานะไม่ห้องเรา เดี๋ยว เหมือนแบบเหมือนมีฉากนกบินเงี้ย หากเรากำลังสบายจะปรบมือพัน หากเรากำลังสบายจะปรบมือพัน หากว่าเรานั้นมีความสุข ให้สิ
พิธีกรไม่มีอะไรเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ตอนนี้กำลัง
ที่บ้านไม่มีคนเล่นด้วยครับพี่
ไม่มีคนเล่นด้วย เชียร์จัง เนี่ยเชียร์แต่เช้าแล้วให้พี่โดนกัดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงนี่ทำไมเสียงใหญ่จัง ให้ ให้เอาหนึ่งสองสาม เฮ้ยไปไปไปโอเคเหนื่อยกันหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้น้องสองคนไปไหนต่อหรือเปล่าคะ วันนี้มีคิวงานที่ไหนต่อหรือเปล่า
ไปซ้อมเต้นค่ะ
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อย
เหนื่อย ตามบทหนูตอบว่าไม่เหนื่อย
อ๋อไม่เหนื่อยค่ะ
แฟนคลับก็ต้องกรี๊ดเอาใหม่5 4 3 2น้องพายเอาวันนี้ไปต่อลูก
ไปซ้อมเต้นค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ต้อง ขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับนะคะเราจะทำให้น้องมีกำลังใจทำงานต่อไป
ตั้งแต่ ไปออกงานมา พิธีกรเจอคนนี้คนแรกไง เตรียมทุกอย่างเตรียมหน้าเวทีด้วย
เต้นให้ดูไหมเต้นให้ดูไหม
น้องเต้นให้ดูเอาไป เต้นด้วยกันหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีเต้นไม่เอา
เต้นเลยเต้น
ไม่เต้น ไม่เอาไม่เต้น
เอาจะเต้นดีเหรอ
เต้นดิ เอาบอกจะเต้นไหมเหรอ
มีใครร้องเป็นไหมอ่ะเนี่ยอยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็ม
เอามาเดี๋ยวตามบทนะตามสคริปต์